ล็อกกับลาวามันต่างกันเกิน
โอ้สรุปฉันไปตรงไหนมาบ้างแล้วเนี่ย
ดูจากแววตา มันก็ขี้ง่วงอ่ะ
ทางนี้ละมั้ง
อืม
ทางนี้แหละทางนี้แหละเอ้าทางนี้นนมานี่หว่า
โอ้ยแหลกเหลือเกินแค่วิ่งเล่นในเขตแบบ อันนี้เองอ่ะ
อ่ะฮะ เขตบ้านเหรอ
แต่รอบหน้าผมต้องเล่นแบบนี้แหละเอ่อผมเอาอะไรมากาง อืมเอ่อ ทำอะไรแล้วผมลืมไปเกมเออใช่ผมว่าจะตัดต้นไม้แต่ผมเจอต้นไม้อยู่
ตัดไม้
เป็นไปได้ก็เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เป็นระบบเจนเดอร์หลาย อี พี อยู่แต่ค่อยเล่นค่อยๆไปไม่ต้องรีบ
ใช่ใช่ต้องค่อยๆเล่นค่อยไปเราเดี๋ยวเราก็จะไปฆ่า Ender Dragon แล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ด้วยไม่ใช่มะรืนนี้
เอ่อ กว่าคลิปมันจะไปได้ไกลมันใช้เวลาแล้วบวกกับ คลิปเกมที่เราต้องทำอีกหลายเกมไม่ได้มีแค่เกมเดียวที่เราทำ
ก็จริงนะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบมาหลงทางในพิกลิน ภาษาพิกลินนี่แล้ว ไม่เคยเขียนครับมาได้ตลอด ตรงนี้มีสิ่งพิเศษที่เรียกว่าตะเกียง
ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นผมต้องคราฟไอ้นี่มาใหม่แล้วก็วางโอเคได้ผมก็ได้วางรั้ว
เขามีแต่ขึ้นข้างบนนะ
จะได้รั้วกั้น ให้รั้วกั้นดีๆสักอันสองอัน
โอ้ปราสาทใหญ่จริงๆเลย
นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงได้ทำรั้วกั้นประตู เป็นแบบนี้เพราะว่า เอ็น พี ซี มันชอบเดินเข้าไปแล้วผมก็ต้องไปตามมันโคตรน่ารำคาญเลยอะ
อ่าใช่ถ้าถ้าใครมึนหัวขอโทษด้วยนะเพราะว่าแบบ ผมเดินค่อนข้างเร็ว
โอ้ยโอ้โหโอ้ยคือตอนนี้เว็บแคมวิดีโอผมมันแบบ กระตุก อภิมหากระตุก
อ่าฮะ
เออโหพระเจ้าช่วยเดี๋ยวนะแผ่นเพลง
ใช่ใช่เอาแผ่นเพชรมาจากกล่องอ่ะ
ครับผมอยู่ในป้อมอย่างเท่นะ โซสปีดคุณไปส่งสมุดดิชาร์จโซสปีดจากที่ไหนมาเนี่ย
ปราสาทไงปราสาทพิกลิน เจอแกละ
ระวังระเบิด
ระเบิดไม่ว่าจะมายิงตอนตูตายเขาได้ไหม นั่นไง ตายนน เพิ่งบอกไปว่าอย่าระเบิดตอนกูไต่เขาแล้วกูก็หาทางขึ้นไม่ได้ไอ้แก๊สวิ โอ้ชีวิต
เรากับแกละลาด
สงสัยต้องเอาธนูเอ้ยเอาหน้าไม้ไปดีกว่าใช่ไหมนนท์ถ้าถ้าสู้กับแก๊สต้องใช้หน้าไม้เนาะมันจะดีกว่า
แต่เรือ ผมไม่แนะนำว่าให้เอาไปตอนนี้ผมแนะนำว่ารอเป็น Infinity ธนูดีกว่าค่อยไปเอาอะไรยิงมัน มันจะคุ้มกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราหาลูกธนูง่ายไงเราไปตบ skeleton แถวข้างทางกันแล้วนะ
ไอ้ แบบ
โอเคไปอีกรอบนึงทุกคน
เกม
ไปตายกันอีกรอบนึง <laughs> โอ้แม่งเอ้ย ขอโทษนะสำหรับคำหยาบคาย เดี๋ยวเราก็จะเออมั่วเหมือนเดิมมั่วทาง เอานนท์ก็มาแล้ว
อ่าผมเพิ่งกินยาไปมา มาคุยกันเลยมาขอเต็มละ
อ๋อ วันนี้มี stream นะครับทุกคนแต่ว่า กว่าคลิปนี้จะลงเสร็จผมก็คง stream ก่อนนั่นแหละ <laughs> World of Tanks นะครับใครอยากเล่นก็มาได้ไม่ว่า
โอ้ยแหลก โอ้ยครับผม อือหือหมูตัวนี้ อ่าฮะแหลกครับแหลกแบบ มหาแหลกเลยครับ
แลแบบดิจิตอล
<laughs> แหลกจะตายอ่ะคุณ
ใช่
ใช่แบบถ้ามาดูในช่องผมผมบอกเลยคุณจะเห็นแบบความกระตุกอภิมหาความกระตุก
ใช่ครับถ้าถ้ามันถ้ามันนี้เซิร์ฟมันกระตุกก็ต้องขอโทษเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่านี้โทรศัพท์มันเป็นอะไรมันงองแงงงะงะ
แบบ แล้วมัน มันกระตุกทั้งตัวเซิร์ฟมันกระตุกทั้งเกมที่ผมอัดสองอย่าง แล้วแบบ มันไม่รู้มันกระตุกอะไรด้วย หรือเป็นเพราะผมไม่มี
นั่นเลย
เอส เอส ดี เครื่องมันจะเอามอนไม่ทัน
ก็มีสิทธิ์นะ
โอ้โอ้ยผมแหลกแหลกแหลก อยากได้คอมใหม่ครับผมแต่ต้องเก็บตังค์น่าจะนานนานเป็นลาบแน่ๆไม่ต้อง
โอ้โห
บอกว่า
ยังมึนหัว
ผมยึด เจ็บมาก อืม เรียบร้อย
โอเคตอนนี้เราก็กลับมาอยู่จุดที่เราอยู่แล้ว
โอ้ มันลงครับผม
หวังว่าจะไม่เจอพิกลินรู้นะ
เหมือนตรงที่ มันจะลื่นแทนเหมือนตรงที่ผมไม่เคยวิ่งมันจะแหลกแบบ แหลกจริงๆอ่ะเนี่ย มันจะแหลกไปไหนก็ไม่รู้
ตกกระจายหมด เจอท้องแล้วเจอท้องเจอท้อง แต่ขุดไม่ได้
ผมเจอทองผมเจอหมู
เจอทองครับแต่ขุดไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าขุดปั๊บเดี๋ยวเขาจะมารุมประชาทัณฑ์เรา
มันกระตุก กระตุกแบบอะคือ
กระตุกแล้วนะถ้าตายถ้าตายแล้วเราก็จะพอละ แต่เราไม่ตายก็โง่หรอกบอกว่าเลย
แปลกๆ นี่นะครับ
ไม่เจอทางขึ้นว่ะ
เอ่อ
นี่เปล่าวะทางขึ้น ทางขึ้นที่ไม่มีของครับผม
โอ้โห
ถังลาวาสลับมาอันสามเลย เอ้ยนนนเจอทางขึ้นแล้วอะแต่ไม่เห็นกล่อง
อ่าคุณอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างบนไม่รู้ขึ้นมายังไง
โอ้ไม่ผมอยู่ข้างบนแต่ว่าผมอยู่คนละที่
ตอนนี้เออรีบเอาบล็อกทุกอย่างที่หาได้มาต่อ
ก็
เพื่อความสบายใจของตัวเอง
อ่าต่อแบบรีบๆนะผมต้องแบบขึ้นไปดูด้วย ตอนนี้ผมก็แบบเมื่อยแขนเมื่อยขาแล้วแถมเมื่อยตัวเนี่ย ก็ไป อยู่ในช่วงใกล้ช่วง
อ่ะฮะ
พลังงานได้เหมือนกระโปรง
โอ้ตอนนี้แบบเน่ามากนนท์
เออ โอ้โห พิกแอ็ก พี่เอ็กแตกไงตอนนี้
โอ้ยมัน มันถือมันตั้งหน้าไม้มาทำไมวะเนี่ย
แล้วผมต้องขึ้นฝั่งนู้นใช่ไหมแล้วก็ไปทางนั้น
หาทางขึ้นต่อไม่ได้อะ
จะไม่จับ
มันเหมือนมีทางให้ขึ้นอะแต่ไปไม่ไปไม่ได้ มันต้องต่อตัวขึ้นไปป่ะเนี่ย เจริญละต่อตัวขึ้นไปครับผม
อ่ากดขุดไปแล้ววันนี้ก็ปิง
ใช่มันปิงมากเลย
งงเลยขอเกมกัน อ๋อแล้วก็ไปทางนี้แล้วก็ขึ้นไปฝั่งนี้ขึ้นขวา แล้วก็ซ้าย ไปไม่ได้ ต้องเจาะเข้าไปเท่านั้น เจาะเข้าไป
ขอโทษนะที่ผมเงียบเพราะว่าผมแบบต้องใช้สมาธิในการเล่นเป็นอย่างมากเลย หาของก็หาไม่เจอครับพี่น้องจังหวะนี้ยังเอาไปไม่หมดนะแต่รู้ว่ามีของแต่หาไม่เจอ
อ่ายังไม่คีครับผมเดี๋ยวผมก็ยังงงๆกับตัวเองอยู่ผมจะพูดอะไรบางทีก็จะพูดมุกก็ไม่ออกมุกจะทำคลิปก็ไปเป็นคลิปเหมือนตัวเองกำลังหาอะไรสักอย่างทำคลิปแบบนี้มา
ฉันกลับมาตรงนี้แล้วรอบนึง
ยาก
ของตรงนี้ก็เอาไปแล้ว น่าจะหมดแล้วมั้งนนท์ของในปราสาท
โอ้โหมึงทำหมดแล้วก็ด้วย
น่าจะนะ
เออผมเจอปราสาทอีกที่หนึ่งผมกำลังเจาะเข้าไปอยู่
ไปทางไหนอ่ะ
แอบนะคลิกลิ้นมันยิงผมอยู่
บอกบอกบอกทิศหน่อยได้ไหมไปประมาณตรงไหน ไม่ทันละ
ผมก็ อ่าผมมาจากทางซ้ายผมมาจากทางแบบผมว่าทางไหนวะผมผมวิ่งออกมาทางในประตู Nether ปึ๊บใช่ไหมแล้วผมก็วิ่งตรงไปทางซ้ายมือของประตู Nether
โอเค
หนึ่งก็
มาได้
หายแล้วอืมเอาเอาไปหาเราถาม
ตอนนี้เราก็เงียบมาก เล่นเงียบสุดๆไปเลยตอนนี้
ไม่จะทันแล้วกระตุก
ใช่ มันต้องเซฟชีวิตมากเลยอะ พอแบบ เอ๊ะ ล้างกุ้ยเชียวเอ๊ะ นั่นไง ตามสภาพครับ อย่าบอกนะว่านนท์ก็มา <laughs> โอเคครับงั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เอา
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าชอบก็กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าไม่ว่าอะไรก็กด subscribe ให้ผมกับคุณเอ่อคิซาวะด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคน